การเข้าสู่ระบบของบัญชี Google ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาเพชรบุรี ให้พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท โกเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ ดอท คอม ก็ได้นะคะ จากนั้นก็กด Enter อ่ะขวามือถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่าลงชื่อเข้าใช้ระบบก็คือแสดงว่ามีการล็อกอินบัญชีบัญชีอื่นก็ไม่เป็นไร ให้เราคลิกลงชื่อเข้าสู่ระบบนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีของบัญชีเราเราก็ไปใช้คำว่าใช้บัญชีอื่นนะคะ แล้วก็พิมพ์เลขประจำตัวของเราไปหกสี่หกสี่สองศูนย์สองศูนย์อะไรก็ว่าไปโดม at p b p v c a c t h ไอ้ที่ครูไฮไลท์เนี่ยจะเหมือนกันนะคะ แต่ข้างหน้าที่เป็นเลขประจำตัวก็ของใครของมันนะคะ จากนั้นก็คลิกต่อถัดไปหรือ next อ่ะเขาก็จะให้ใส่ password หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะคลิกแสดงก็ได้กันเหนียว จากนั้นก็คลิกถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็พิมพ์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเหมือนเดิม แล้วก็พิมพ์อักขระให้ถูกต้อง A P H E R แล้วก็กดถัดไป ถ้าถูกต้อง ตรงนี้ก็ไม่ต้องบันทึกรหัส ถ้าถูกต้องมันก็ขึ้นยอมรับหรือ accept นะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบได้ เราจะรู้ได้ไงว่าบัญชีเราหรือเปล่า เราก็ไปคลิกตรงรูปคนเนี่ย มันก็จะเป็นเลขประจำตัวเรา at พี บี พี วี ซี ถ้าแบบนี้ก็คือเราล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ถูกต้องนะคะ